เดี๋ยวนะทุกคน ฮีโร่แบบนี้ มาแล้วไหม ไอแผนบินโดน จบบ้านอะไรเงี้ยอหนึ่งทาง5ตัว โดน5ตีบ้านหรือว่ายังไง คือโอเมก้ามาเฮเลนมาอันนี้คือมีพิรุธแล้วนะเองอ่ะเองมีพิรุธแล้วนะนั่นแน่มีเฟนดิกมาด้วยแต่ว่า เฟนดิกอ่ะมันสามารถป่าได้ไงแต่ใคร off ทุกคนว่าจะหยิบโอเมก้ามา off ปะล่ะ ก็โอกาสน้อยนะทุกคน แล้วมันมีเฮเลนอะไรแบบเนี้ยเฮเลนโอเมก้ามันของคู่กันอยู่แล้วปะถ้าเกิดเราจะเล่น comp ตีบ้านเฟนดิกมาอีกตัวหนึ่ง แล้วยังมีโกล่าที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดครับผม เพื่อนร่วมแก๊งคนใหม่ครับโกล่าตัวตีบ้าน เรามาลุ้น spell ดีกว่าถ้าเกิดเป็น spell แบบโดน5หรือว่าอะไรโดนหรือว่าบวก heal อะไรเงี้ยผมว่าตีบ้านครับนั่นไง มี heal 2โดน2 flicker 1ไอ้ flicker ที่อาจจะแบบลืมเปลี่ยนนะครับผมมันอาจจะเป็น heal เป็นโดนก็ได้นะ ผมว่าเขาเลือกอหนึ่งทางว่ะทุกคน เลนที่อ่อนแอที่สุดน่าจะเป็นฝั่งผมนะก็คือเลน carry นะครับคือซีซั่นเนี้ยผมแทบจะไม่กด5เลยนะครับก็เพิ่งมากด5กดกับน้องๆนะครับแล้วผมก็ไม่ได้เจอแผนเนี้ยไอแผนเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเก่งสักแค่ไหนนะครับ แต่ผมคิดว่าฮีโร่ทีมเราอ่ะไม่ได้แพ้ฝั่งเขาขนาดนั้นนะอาจจะมีคีร่าครับคีร่าที่แบบต้นเกมมันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยมันเล่น fight ยากครับคีร่าเป็นตัวที่ต้องมาจังหวะ2นะครับแล้วก็ต้องมี damage ในการปิด kill นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเกมเนี่ย สี่คนเราอ่ะจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับผมก็ปล่อยคีร่าฟาร์มไปนะก็เล่นรับ4เล่นรับ4 5แล้วก็ฟาร์ม1นะครับ ตอนเนี้ยทีมเราที่จะใช้งานได้ช่วงต้นเกมเนี่ยที่เด็ดๆเลยจะเป็นบิลโลกับมีน่าครับสองตัวนี้จะเก่งมากๆในช่วงต้นเกมบิลโลเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้ยิ่งศัตรูเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบได้ปั่นเรื่อยๆนะครับมีน่าเหมือนกันนะครับผมมีน่าเนี่ยยิ่งศัตรูเยอะมีน่ายิ่งเก็บ stack แล้วก็ได้ปั่นเรื่อยๆแล้วก็วิ่งไวนะครับแต่ตอนเนี้ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันไปเล่นเลนบนทุกคนเราต้องรีบวิ่งนะเราต้องรีบวิ่งไปเลนบนแบบด่วนจีเลยนะครับผม เกียร์ป้อมบนแตกแล้วนะครับผม <laughs> ไม่ถึงนาทีเท่านั้นครับถ้าเกิดเราปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามเล่นผมบอกเลยว่าเจ๊งครับผมจบบ้าน2นาทีก็จบบ้านแล้วนะครับ ถ้าดูจาก speed แบบนี้นะครับผมเฮ้ยแล้วมีหน้าน้องน้องอ้อมไปไหนอะน้องเฮ้ยอ้าว โดน stun ด้วยเรียบร้อย <laughs> มีหน้าเข้ามาร่วมจังหวะนี้แล้วได้ไหมเริ่มเหมือนจะไม่ได้ไงคือจริงๆมีหน้าต้องวิ่งไปกับพวกผมครับไม่ใช่เดินอ้อมนะครับผมแล้วก็ซัดตรงนี้เลย แบบนี้ผิดแผน แย่แล้วทุกคนต้นเกมเราลำบากแล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆผมแนะนำเพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คนหากใครสนใจพิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่าแอดมินต้น TP7 ก็จะเจอเลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทยสามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th แล้วป้อมบน โอ้โห ป้อมบนหายโอ้นึกว่าหายแล้วปะโทไอ้นี่เข้ามาตามต่อฝืนนะฝืนนะน้องฝืนนะน้องเฮ้ยโถมเลยโถมเลยมันฝืนแล้วมันฝืนแล้วน้องเอ้ยไป ยิงยิงเอ็งไม่ต้องถ่วงแม่ทำเป็นเดินมาทำเป็นเดินมาทางนี้เพื่อให้เรา ไอ้ตัวนี้มันหัวหมอนะทุกคน เฮเลนเนี่ยมาทำเป็นเดินมาทางนี้ไงเพื่อให้เราเนี่ยมาลุมตีเฮเลนแล้วคาเฟนี่รอดแต่ว่าฉลามผมฉลาดกว่าไงทุกคน ก็ไปไล่ตีเฮเลนไงแบ่งหน้าที่กันแบบ โคตรจะดี มีหน้าโดนลุมแล้วครับมีหน้าโดนลุมแล้วครับ โดนผลักเข้าไปครับอย่างนี้ก็ต้องปล่อย <laughs> ทำอะไรไม่ได้คนคีล่าเข้ามาเล่นตรงนี้หน่อยนึงครับ แต่ก็คีล่าแล้วต้นเกมอะเนาะถ้าเกิดเลือดเขาเยอะขนาดนี้มันก็ทำยากโอ้แล้วฉลามครับลากเหยื่อเข้ามาครับตรงนี้แล้วช่วยกันลุมอันเด็กเข้าไปอันตีครับสตัน5ตัวผมตีแบบเป็นกำลังใจช่วยอยู่ข้างหลังครับแต่เอาไม่ได้ครับ เราเสีย2ครับผมได้มา1อันตีมาพอดีครับผม โอ้เพิ่งจะเวล4ผมเนี่ย มีหน้าเกี่ยวมาครับได้ไหม ยิงเข้าไปครับไว้โอ้ ไม่กล้าไม่ตายแล้วมีหน้าโชว์พลังโชว์พลังไหวไหมน้องไม่ต้องถอยแล้วถอยไม่ได้แล้วใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอ้โหนิดเดียว ยังไม่ถึง3 นาทีดูดิฆ่าไป10 กว่าตัว <laughs> โอ้ฆ่ากันยับเละเทะไปหมดเลยทุกคน <laughs> เหมือนเดิมนะ คีล่าจะมาในจังหวะที่แบบเก็บตกทุกคนตอนนี้คีล่าต้องฟาร์มนะครับผม เดี๋ยวผมต้องรับกลางอีก wave ว่ะจริงๆอยากไปรับล่างนะแต่ว่าฝั่งนู้นเกิดหมดแล้วทุกคนเขาเกิดหมดแล้วเขาก็ต้องโถมกลางแน่นอนนะครับรวม5โถมกลางเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราก็มารับกลางเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนเนี้ยเอ้ยรวบสวยจัดทุกคนแล้วฉลามก็ไปโฉบตรงนี้ครับ แล้วผมตีสนับสนุนอยู่ข้างหลังครับเป็นกำลังใจช่วยอยู่ห่างครับฉลามเอาให้ฉลามเอาอยู่ครับสโลไปให้เพื่อนหนึ่งที ว่าต้นเกมฉลามมีหน้าอย่างเถื่อนนะครับผมฝั่งตรงข้ามยิ่งเยอะเรายิ่งเก่งครับ ตรงนี้เราปีกตัวไปฟาร์มหน่อยนะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเพิ่งตาย2แล้วเขาก็ต้อง reset fight นะครับต้องเติมเลือดนะครับจังหวะนี้เราแยกมาหาเงินได้นะครับแล้วเดี๋ยวเคลียร์ wave นี้เสร็จเนี่ยก็ต้องกลับไปรวมตัวกลางใหม่เพราะว่าหลักๆเลยนะครับตัวหาเงินเลนเราเนี่ยจะเป็นคีล่านะครับผมส่วนแบบอาจจะมีผมหรือว่าบิวโรเนี่ยอาจจะออกไปฟาร์มบ้างนะครับถ้าเกิดในกรณีที่มันแบบไม่ได้มี fight มัน reset fight แบบนี้นะครับผม เฮ้ย ต้อง flick ทุกคนอย่าไปเสียเลือดครับถ้าเกิดเสียเลือดตรงนี้ผมไม่มีเลือดเล่นตรงกลางนะครับผมมันก็จะเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง save เลือดไว้เล่นตรงกลางต่อนะครับ เหมือนฝั่งนู้นจะใช้แผนเรานะเฟนิกซ์จะแยกตัวเล่นแล้วนะครับ เหมือนเริ่มเจาะไม่เข้าไง กำแพงผมมันสูงและหนาเลย ฝั่งนู้นเนี่ยคือ เฮ้ยถ้าเดินจะเดินตัวไหลแล้วเนี่ยหรือว่ายังไงเฮเลน กีล่ามาครับตรงนี้ ฝั่งนู้นเนี่ยเขาค่อนข้างเสียเปรียบเราเนี่ย เรามีตัวสำรองก็คือไม่ใช่เรามีประกันอะเรามีประกันก็คือคีล่า ที่ได้ฟาร์มอยู่ใช่ไหมแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาโถมไปเลย5ตัวนะครับแต่ตอนนี้เริ่มมีเฟนิกซ์ไปแยกแล้วแต่ว่าคือมันอาจจะช้ากว่าเรานะครับเพราะว่าเราเริ่มทำก่อนนะครับผมคีล่าเราจะรวยกว่าอย่างแน่นอนนะครับ
助けられる人間なん
ฝั่งนู้นเนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาเริ่มเจาะไม่เข้าเขาก็เลยจะต้องหาตัวหนึ่งเพื่อจะไปแยกฟาร์มครับแต่เขาไม่สามารถฟาร์มหมดได้เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเลือกมาเพื่อจะมาแบบโถมทางเดียวแล้วจบบ้านไง ถ้าเกิดไปแยกทุกคนคิดว่าตัวไหนไปแยกแล้วฟาร์มเก่ง แล้วรวยมาแล้วเก่งก็จะมีคาเฟ่ถูกไหมแต่คาเฟ่คือมันคือ key หลักในการตีบ้านไงถ้าเกิดคาเฟ่ไปอ่ะจบเลยไม่มีตัวตีบ้านนะครับอ่ะอีกหนึ่งตัวอาจจะเป็นเฟนิกแต่เฟนิก late game ไม่ได้เก่งขนาดนั้นทุกคน
勝っててもやんなきゃなんねえ時があんだよ。
เพราะฉะนั้นเนี่ย โอเมก้าโกวาล่าแล้วก็ โอเมก้าเนี่ยมันไม่สามารถไปฟาร์ม มีตังค์แล้วเก่งได้ไอตัวพวกนี้คือมีตังค์ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ในกรณีที่อยู่ late game แล้วตรงนี้ผม ได้ยิงฟรีนะ แต่ทีมผมเนี่ยคือ late game เก่งก็จะมีผมคีล่าบิโลที่เก่งแล้ว เล่นได้นะในช่วง late game ก็เล่นได้แต่ต้นเกมจะเก่งกว่าเนาะ ตายไหมไม่ตายหรอ โอ้โหเหลือเลือดไปทำไมเนี่ย เห็นไหมคีล่าจะเล่นยากหน่อยนะ damage มันจะไม่พอครับตรงเนี้ยอาจจะต้องไปฟาร์มต่อนะ คือผมแอนเน็ตแล้วก็มีน่าก็น่าจะรับป้อมได้แบบสบายๆอยู่นะสามคนนี้มันค่อนข้างเคลียร์ creep เก่งด้วยนะครับ แล้วก็ให้บิลโลกับกีล่าเนี่ยคือมาจังหวะ2จังหวะเก็บตกอะไรเงี้ยหรือแบบ บิลโลเนี่ยลากคนเข้ามานะครับผมตรงนี้เราต้องรีบเคลียร์นะเราไม่สามารถรอ mage ได้นะครับ เผื่อ creep เราได้เข้าป้อมเขาเผื่อเราจะได้ป้อมเขานะครับผมตรงนี้ผ่านไป6นาทีแล้วนะฝั่งนู้นก็เจาะอะไรเราเพิ่มเติมไม่ได้นะเท่ากับว่าผมว่า โอกาสชนะเขาน้อยมากๆนะทุกคนเพราะตัวเขาเนี่ย มันแยกเราไม่เก่งอ่ะมันต้องรวมกันแล้วมันถึงจะเก่งอะนะ ป้อมเขาเหลืออีกนิดหน่อยนะทุกคน โอเคเขาเช็คพุ่มนี้แล้วนะครับเราถอยออกมาก่อนนะ ค่อยๆเคลียร์ vanguard ไปนะทุกคนจะไม่เข้าไปโดนตอดมั่วซั่วนะแล้วเหมือนมีน่าจะเล่นหรือเปล่า กีล่าเข้ามาเล่นให้ก่อนแล้วครับจังหวะหนึ่งครับแล้วเพื่อนเราเข้าต่อครับตรงนี้เราจ่าย damage ฟินๆอยู่ที่เลนหลังครับโอ้โหแล้วแตกหมดแล้ว3ตัวครับฝั่งตรงข้าม เหลือแค่2ตัวครับตายไปอีกหนึ่งก็เราตาย5แบบนี้ทำไงอะทำใจดิพี่จ๋า ตีป้อมเลยครับ เราเล่นกันสวยกว่านะครับผมถือว่าเราตั้งรับกันดีนะ เราไม่ได้แบบโยโร่แบบหมดตัวแบบโถมโถมโถมไงฝั่งเราเนี่ยคือยังมีฟาร์มด้วยไงทุกคน แล้วฝั่งตรงข้ามกดยอมเหรออ้าวจบไม่ได้ดิ <laughs> บอกแล้วกำแพงผมมันหนาไปหน่อยนะฝั่งผมเนี่ยเป็นกำแพงที่มันมีป้อมปืนอยู่ที่เลนบนน่ะฝั่งนู้นก็เป็นแค่คนที่วิ่งเข้ามาเพื่อจะมาพังกำแพงทุกคนกำแพงที่มีป้อมปืนมันแข็งกว่าอยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็โม้ไปนะครับผมชนะได้ก็โม้นะฝั่งตรงข้ามมาดูก็น่าจะหมั่นไส้อยู่นะครับผมก็ต้องขออภัยนะก็ให้คลิปมาสนุกสนุกนะครับผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะ บูลลี่หรือว่าล้อเลียนอะไรนะครับผม เกมนี้ก็วิธีรับมือกับแผนนี้นะครับ ส่วนตัวเลยนะก็1ฟาร์ม4รับนะครับ มันจะดีที่สุดนะครับถ้าเกิดเรามารวมกัน5ตัวเพื่อจะรับเนี่ยเราก็ต้องหยิบตัวที่มันอ5แล้วเก่งไงแต่ในกรณีที่เราไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามจะเล่นแผนนี้หรือเปล่าเราก็หยิบตัวปกติมาใช่ไหมล่ะแล้วเรามาเจอกับแผนเนี้ยเราก็ต้องรับมือประมาณนี้นะผมว่า4คนรับ1คนฟาร์มผมว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะก็เป็นเกมสนุกๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไปกันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้เริ่มต้นเพียงแค่20 บาทเท่านั้นใครสมัครมาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ